ท่านประเมินพลังของข้า
โอ้โหก็ดูรอบนี้ได้9 wave ได้9 wave มาเลยครับผมน้องชายเข้ามาเลยเข้ามา3คนแล้วก็ดูฮะ เงาโทจีมึงมาจากไหนนี่มาเซงน้อง <laughs> โนเผาสาววิ่งมาเมื่อกี้ก็ดู <laughs> โนเผาสาววิ่งมา สวัสดีครับผมก็มีข้อความจาก Super Chat ถ้าผมจากน้องชาย love ของเราว่าพี่ครับทำ reaction Skibidi toilet หน่อยครับก็นั่นแหละครับผมฮะคือ <laughs> จะดูอะไรเนาะคือจะให้ผมไปดูมันสู้กันอย่างนั้นเหรอคุณดูฮะก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นดูแต่แรกก็คลิปนี้น่าจะแบบว่า 200-300 นาทีคนดูพังงั้นแล้วก็เราเริ่ม EP ล่าสุดแล้วกันว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่เคยดูแบบจริงจังเลยคือตอนนี้มันกำลังสู้กันเลยใช่ไหม โอ้ยแล้วมาสู้กันเองทำไมวะอ๋อไม่ใช่คนดูมันลุมมันลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผมคนดูฮะแล้วเอาเพลงพังทลายออกมาเป็น เกิดอะไรขึ้นจักยังไม่รู้เหมือนกันคนดู อย่าบอกนะคนดูมันกำลังจะล้างสมองนอนอันนี้แบบกูไม่อยู่แล้วจ้าอย่าคิดจะมาล้างสมองกูเว้ยนี่มาช่วยย่านะการฆ่าตัวตายนะไม่ใช่คำตอบฝากเคลียร์ประวัติเบราว์เซอร์ค้นหาของฉันด้วยไม่ฉันจะไม่เคลียร์ฉันจะไม่ให้นายตายให้กูตายเถอะวะสงสารจัดให้กูตายเถอะวะ เอาอะไรเดี๋ยวคนดูเหมือนจะล้างสมองนี่ไงคนดูฮะมึงไม่ให้กูฆ่าตัวตายงั้นมึงก็ตายแทนซะจะตายให้ได้นี่มันหัวเราะขำขันเอ้ยอ้าว เพิ่งรู้ก็ดู ไม่ใช่มุมมองผ่านกล้องเหรอนี้คือมุมมองผ่านคนเหรอ อ้าว เราคือเป็นตัวอะไรสักตัวกำลังมองไอ้พวกนี้สู้กันแล้วก็กระทืบกันอย่างนั้นเหรอคนดูก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผม เอาวันนี้ตาโหดหันมองกล้องแบบนี้อย่าบอกไม่รอดเฮ้ยอย่าบอกนะเงาแบบนี้มันคนดูการเล็กตัดเลย <laughs> ไม่ใช่ซิเลเทียลไม่ใช่ เฮ้ย กูไป <laughs> เดี๋ยวก่อน stop เลยไอ้ตัวนี้บอกว่ากูไปเลยจู้จังหวะนี้กูไม่อยู่แล้วจ้าแปลว่าตัวมันจะโหดแน่นอนคนดูตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดกูไปด้วยคงจะไม่ได้ซีนงั้นกูสู้ก็ได้กันนะอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ไงคนดูฮะมาเพื่อโชว์ครับบอกว่าตัวนี้มันแข็งแกร่งคนดูฮะมาเพื่อให้เขาโชว์มาเพื่อเขาโชว์โหดนะครับผม เรียบร้อยนั่นไงคนดูโดนบอกกูหนีไม่ได้บทเขียนมาให้อย่างนั้นเขียนมาให้ไอ้นี่มันโชว์เทพนะครับผมประมาณนั้นเลยแน่นอน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะงอกมาโชว์หัวไม่ใช่เหรอทำไมทำหน้าตามุตามิแบบนั้นถ้าเกิดคิดหน้าเท่ๆไม่ออกก็ใส่หน้า man face มาใส่หน้า man face มาก็ได้ reaction ตามขอก็ประมาณนั้นคุณดูฮะก็ไม่รู้ว่า หาหรือเปล่าแต่ติดปั่นเกินไปหน่อยนะครับผมคนดูแต่ว่าผมชอบดูคลิป TikTok นะคนดูฮะเวลาดูแล้วมันจะจี้นะครับ <laughs> ดูแล้วฮาดีสลับอันนี้นะคนดูเห็นไหมดูคลิปนี้ก่อนเลยนี่
Skibidi bum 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 yes yes.
ใช่แล้วครับว่าโถส้วมกำลังล้างสมองนะครับผม
And you and body skibidi skibidi.
นี่แหละครับผมฮะคนดูความฝันของหนุ่มน้อยคนนี้สักวันเขาต้องเป็นหนึ่งในแม่ทัพของกองทัพชักโครกอย่างแน่นอนผมมั่นใจแต่ถ้าเกิดพีคผมชอบคลิปนี้มากคนดูฮะก็คือมันสามารถรักษาความเจ็บปวดได้เพียงแค่ร้องเพลงนี้นะครับผมคนดูเอาดูแล้วกัน <laughs> เห็นไหมคนดูฮะดังนั้น Skibidi Toilet นะครับผมคนดูฮะมันไม่ใช่สิ่งไร้สาระแต่มันคือลัทธิคนดูมันคือวิวัฒนาการของมนุษย์ยุคใหม่คนดูฮะเพราะงั้นแล้วก็ไปหัดร้องเพลงกันด้วยแหละคนดู Skibidi นะครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี้โถส้วมมันออกมาจากดันให้เราวิ่งได้แบบนี้เลยเหรอคนดู <laughs> หรือ ไม่เจอกันอะไรวะเนี่ย map ค่อนข้างแฟนตาซีขึ้นหลังที่เราไม่ได้เล่นมันนานแสนนานคนดูมันใช่โถส้วมหรือคนวะนะคนดู คนหรือเปล่าโอ้โห map สวยจากคนดูฮะ map อลังการขึ้นนะครับผมฮะอ้าวหวัดดีหัวกะโหลกกอดหน่อย ขอกอดหน่อย
君の虜になってしまえばきっとこの
แม่เจ้ามาถึงก็หวานซะเลยครับผมเรามาดูดันกันหน่อยละกันก็คือตอนนี้นะครับผมคนดูว่าเอ้ยบอนนี่จาก Five Nights at Freddy's <laughs> อย่าเข้ามานี่น่าจะเป็น Graveyard ใช่ไหมคนดูครับผมฮะก็ถือว่าเป็นค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยแบบสวยขึ้นนะคนดูดูสีลงได้เลยบ้างนะครับผมโอ้ยตัวใหม่เหรอ มีของสุ่มใหม่ด้วยหรือผมควรเติมดีคนดูใครอยากเห็นผมสุ่มก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้เราจะมาผ่าน Robux ด้วยสิ่งนี้แล้วก็จะหลอกขายเสื้อโอ้ยไม่ใช่สิขายทำเสื้อใหม่ขายคนดูไม่มีลงมีหลอกนะเสื้อแบบสวยทุกตัวนะนี่บอกไว้ก่อนนะจากใจคนไม่อวยเลยบอกไว้ก่อน <laughs> ความเดิมก่อน map ปิดตอนนั้นเลยก็คือตัวละครที่เราเพิ่งจะได้มาครับผมมีน้องๆคอมเมนต์บอกพี่ครับพี่เอา agent ออกไปเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นก็โอเคครับผมซึ่งตัวละครที่ได้มาแบบล่าสุดเลยแล้วเราไม่ทันได้เล่นเลยคนดูฮะแล้วก็ map ปิดซะก่อนก็คือตัวนี้ครับผมคนดูฮะ Speaker Spider นะครับผมที่เราได้มาจากการ trade นะฮะแล้วก็บักหุ่นยนต์ตัวนี้ครับผมคนดูฮะเป็นระดับ legendary ซึ่งเราได้ตอนนั้นมาก็คือ map ปิดเลยกูก็งงเหมือนกันกูเพิ่ง trade มาไม่ได้สักตา map ปิดเฉยแล้ววันนี้จะมาทำการทดลองกันนะครับผมมาสำหรับ2ตัวนี้นะครับผมตอนนั้นคือมันโหดมากตอนนี้มันยังโหดอยู่หรือเปล่าคนดูก็คอมเมนต์กันไว้ก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะโอ้คนไทยคนดูฮะเสื้อพิชาติฟาร์ม <laughs> เสื้อไหนมันจ้าบจริงๆเลยพวก ABC ถ้าเกิดอยากเล่น hardcore กับฉันเว้ยน่าสนใจคนดูจัดไปขออนุญาต ABC ก่อนแล้วกันฉันขอเล่นด้วยฉันเพิ่งกลับมาเล่นฉันจะไม่รู้เลยว่าจะ hardcore คืออะไร โอ้โหแล้วพี่แกหันครอบอย่างไวหันครอบอย่างไวมาเลยจู้โอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยโอเคฉันขอลงด้วยนะ ABC เอ้าจะบอกนี่แกก็ลงอย่างนั้นเหรอไปพวกเราสัก3คนเราไปลงกันเถอะ <laughs> คนเดียวไม่รู้อะไรแต่ตอนนี้คือเราได้ปาร์ตี้ในการลง hardcore แล้วนะครับผม hardcore คืออันเก่าไหมย่าอันนี้ อันเก่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันกูลงล่ะเฮ้ยอัปเดตใหม่เราสามารถเลือกโหมดได้แล้วคนดูฮะเป็นโหมด hard นะครับผมโหมด easy โหมดพวกนี้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ชอบอันนี้ชอบอ่ะหรือมันเก่าแล้วว่าคนดู หรือมันจะเก่าแล้ว <laughs> ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นผมยังตอนผมเล่นไม่เจอไงคนดูโอ้ยตัวใหม่จากฟักทองเมื่อกี้ใช่ไหมคนดูขออนุญาตไปสุ่มถ้าเกิดถ้าคนอยากเห็นผมเกลือนะครับผมกูว่ากูก็น่าจะเกลือนะไปสุ่มเนี่ยคนดูว่าจะเติมสัก 6,000 Robux ในการสุ่มนะครับผมฮะใครที่อยากดูก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมตัวนี้ยังคงใช้ได้อยู่ไหมคนดูคุณเลือด7ดาวของเราเนี่ยคนดู <laughs> คุณเลือด7ดาวเราใช้ได้อยู่ไหมตอนนี้หรือว่ามีตัวที่ดีกว่าตัวนี้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ละกันคนดู เสียงฟักทองแต่งคนดูฟักทองแต่งเสียงอย่างดังเงาว่าดูมีพลังมากต่อมาเราส่งแมงมุมของเราไปเลยคนดูฮะไปจัดการมันตัวนี้มันสามารถเดินได้เหมือนไอตัวเก่าใช่ไหมคนดูฮะ เหมือนตัวเก่าใช่ไหมแล้วมาลองดูกันแล้วกันนะครับผมมาเดินไล่ตีคนดูฮะเขาเรียกว่าโรมมิ่งใช่ไหมคนดูมันเดินโรมมิ่งเลย โคตรเจ๋งตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็โรมมิ่งใช่ไหม ตัวโรมมิ่งมา2ตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเราไม่เราลืมเอาตัวไททันมาอ่ะคนดูลืมเอาตัวไททันมาเลยนะครับผมหวังว่าจะเพื่อจะมีตัวไททันกันนะ เราลืมเอามาเลยดูข่าว toilet ตัวใหม่ที่เราเพิ่งเคยเจอเอาว่าตอนตามจี้มาเลยโหดปะตัวนี้คนดูโหดปะโอ้ยพลังมันทำให้หลับได้โอ้โหตัวนี้แหละคนดูตัว stun ใช่ไหม mechanic การเล่นเริ่มยากขึ้นว่ะคนดูใน unit ไลอันอ้าวแล้วเราไปชมเราบ้างเหรอ ตัวเราก็ดีไม่ใช่เหรอตัวเราเป็นตัวแมงมุมเลยนะไลอันตัวนี้ใช่ไหมขอบคุณนะไลอันน่าจะเรียกไททันมานะครับผมคนดูฮะน่าจะอย่างนั้นและในส่วนของการลงดันรอบนี้ก็ขอบอกเลยว่าชิวๆไปก่อนกันแล้วกันครับผมเพราะว่า wave แรกๆนะก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับผมฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีตัวแปลกมากมายที่เราต้องเรียนรู้เยอะแยะมากนะครับผมและการกลับมาเล่นครั้งนี้นะครับผมคนดูฮะเราต้องพยายามตาม patch ให้ทันไม่งั้นแล้วก็เราจะไม่รู้ว่าตัวละครไหนหรือว่าบอสตัวไหนสามารถทำได้นะครับผมและเจ้าหน้าเหี่ยวมันก็กลับมาแล้วนั่นเองครับผมฮะพร้อมกับหยุดตัวละครของเราได้มันแฮกจนยืนหลับกันเลยทีเดียวครับผมฮะอันตรายสุดๆไปเลย ไปอัพเพิ่มไปแล้วกันคนดูฮะ300แล้วเราไม่มีตัวแบบทำเงินเลยคนดูไม่ได้เอาตัวนักวิทยาศาสตร์มานะครับผมฮะไอ้ตัวฟาร์มตรงนั้นก็ได้เป็นตัวฟาร์มเงินใช่ไหมเป็นฟาร์มเงินตัวใหม่แน่ๆเลยคนดูฮะฟาร์มดีกว่าแม่นี่ก็ไม่รู้ถ้าฟาร์มดีกว่าจะได้ไปสุ่มนะครับผมถ้าฟาร์มดีกว่ากูต้องรีบหาก่อนมันจะแบบว่าอัปเดตหมดนะโอ้โหแล้วมันอัพแพงจัง 1,500 กับ800เรามีแค่500คนดู <laughs> น้อยเหลือเกินตัวนำหน้าคือ minigun toilet ก็คือ ชักโครกโถส้วมปืนกลนะครับผมแล้วก็บอสนะครับผมบอสก็ได้ตัวเดิมเลยบอสตัวเดิมเลยนะครับผมไหวอยู่ ไหวอยู่บ้าเอ้ยอะไรยังไม่บ้าเลยเราไหวเราไหวต้องเชื่อมั่นทีมของเราเชื่อมั่นทีมของเราแต่ตัวทำฟาร์มบอกเลยโคตรสวยคุณดูฮะดูดิ โคตรอยากได้อยากสุ่มจังแต่ ได้200 income กับ150อ๋อโอเคพอๆกันใช่ไหมคุณดูฮะอัพจะได้ทุก50นะครับผมอัพ1ครั้งได้50นะครับผมประมาณนั้นเลยเฮ้ยตัวใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นคนดู mutant มันเดินเป็นคนเลยว่ะคนดูเป็นmutant ก็คือเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ใช่ไหมนี่ก็ได้เป็นโถส้วมกลายพันธุ์ที่กลายเป็นคนได้นะครับผมดูว่าโคตรเท่ มันเท่จัดเลยแต่มันก็อึดนะคนดูอึดใช้ได้เลยนะครับผมมันมีพลังพิเศษอะไรไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่ชัวร์เอาล่ะถึงเวลาตัวนี้ของเราแล้วคนดูฮะที่จะได้ออกโรงหามุมดีๆตั้งก่อนเป็นพระเอกเท่ๆโอ้โหตรงนี้แล้วกันคนดูเดี๋ยวไม่ทัน บอสมานะแล้วก็ใจอันโอ้โหเอ้ยใจแอนตัวใหญ่ใส่แว่นนะครับผมคนดูตัวใหญ่ใส่ noob ใหญ่ใส่แว่นทำไมยิ่งอัพ damage ยิ่งลดคนดูฮะแต่ว่ามันก็ตีไวขึ้นก็ดีนะคนดูตีไวขึ้นก็ดีแต่ <laughs> ยิ่งอัพทำไม damage ยิ่งลดฉันคิดว่าพวกเราควรหยุด auto skip นะแต่ก็ว่างั้นแหละเดี๋ยวมันจะแพ้เอานะปิดไว้ก่อนแล้วกัน auto skip นะครับผมเฮ้ยตัวหนึ่งแล้วกันคนดูฮะคูลเลอร์จะได้ออกมาหลายๆตัวนะครับผมไปเลยคูลเลอร์7ดาว Titan Cameraman ก็ออกมาแล้วเช่นกันลุยเลย let's go ไปโลดเอา Secret Agent มาตั้งตรงนี้เดี๋ยวก่อนเราไม่มีเราไม่ได้เอามาเราเอาออกแล้วคนดูตามคอมเมนต์บอกก็คือไม่จำเป็นขนาดนั้นตกลงมันคือมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นวะเนี่ยคนดูจำเป็นหรือไม่จำเป็นโอ้ยมีคนเอามาไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิวลุยเลย ได้แหละมั้งคนดู14,000 14,000จะไหวโอเคคนดูไหวเลยไหวเลยไปท่านไปท่านของฉันเกือบไปแล้วไหมล่ะเอาล่ะเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆครับผมนอกจากนั้นแล้วเราเจอตัวแปลกด้วยครับผมฮะมันไม่เดินตามถนนแต่ว่ามันพุ่งเข้าใส่ unit เลยครับผมคนดูฮะเป็นตัวที่แปลกประหลาดมากก็คือตัวนี้ครับผมคนดูฮะ Explosion Flying มันโจมตีแบบกามิกาเซ่กันทีเดียวครับผมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันพุ่งใส่ <laughs> stun หมดเลยแต่ก็เป็นตัวฟาร์มนะดีถือว่าดีคนดูถ้าเกิดมันพุ่งใส่พวกตัวไททันแล้วก็อาจจะมี stun เล็กน้อยผมว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับผม stun นานด้วยปะเนี่ย mechanic การเล่นก็คือสนุกขึ้นคุณดูฮะก็อาจจะเจอตัวแปลกเยอะแยะมากมายที่เราไม่เคยเจอครับผมคุณดูฮะไอตัวรถนี่มันตีว่าแบบปีศาจเลยคุณดูฮะดูดิคุณดูฮะมันตีแบบจนเรามองไม่ทันนะเป็นภาพตกค้างนะคุณดูไวปีศาจและเนื่องจากเราไม่อยากให้มันยืดยาวเราขอตัดแบบไปเลยก็แล้วกันครับผมฮะการต่อสู้แล้วก็คงดำเนินต่อไปครับผมฮะมีแทนก็ออกมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับผมแต่ก็มาได้ครึ่งทางก็ตายนะครับผมคุณดูฮะก็ถือว่าทีเราดีอยู่แล้วก็ตัวล็อกเก็ตที่มีความไวสูงแล้วก็บอสเริ่มมาแล้วด้วยครับผมคุณดูฮะและซึ่งบอสก็ไม่เท่าไหร่ครับผมฮะตัวล็อกเก็ตนี่ก็จะน่ากลัวเพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้ไวกว่าบอสนั่นเองครับผมคุณดูฮะมาใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวมันก็เดินทางเลยบอสแล้วนั่นเองครับผมพวกเราจะผ่านใช่ไหมพวก <laughs> มันดูเยอะๆนะฉันว่ามันดูเยอะนะใช่โอเคนายต่อได้มั่นใจมากพวกเราต้องผ่านสินะโอเคจัดไปในกระเป๋าของฉันมีแค่ไททันกับฟาร์มแค่นั้นเลยเอามามันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยตกลงคนดูมันดีหรือไม่ดีวะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมันมีแวะยิงของเราด้วยคนดูแม่ก่อนตายมีแวะยิงด้วยโอ้ยเดี๋ยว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 แต่มันเยอะเหลือเกินแต่มันเยอะเหลือเกินไม่ไหวกันแล้วนี่เอ้ยเรียบร้อยคนดู ตุ้มเรียบร้อยคนเพ โอ้โหเหลือแค่นิดเดียวหรือเปล่า Twister Candy มาด้วยคนดูไม่นะ GG GG พวกเหลือแค่8เองโอเคคนดูเหลือแค่8 wave ก็จะจบแล้วนะครับผมเสียได้จ้าแต่ว่าก็สนุกนะคนดูฮะรู้สึกว่า map มันก็ mechanic หลายอย่างตัวหลายแบบไมเคิลแจ็คสันก็มีเช่นกันไม่ใช่ไม่เกี่ยวเราสามารถลงคนเดียวได้ไหมคนดูฮะจากฟอร์มของเราตอนนี้ก็คือตัวละครที่เรามีเราสามารถลงคนเดียวได้โอ้โห my god มาอะไรวะเนี่ยคนดูโอ้โหมันเยอะเยอะมาก <laughs> เยอะมากมีเงินจะตั้งเลยหวังว่า คูลเลอร์7ดาวของเราจะปกป้องก็ได้นะเราควรทำยังไงเนี่ยคนดูแบบนี้เงินไม่พอเลยคนดูไม่รู้ว่าต้องจัดตัวไหนมาบ้างโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้แม่คนดูรอตรงนี้เงินไม่มีตั้งตรงนี้อีกโอ้ my god <laughs> ถึงตาลายและในท้ายที่สุดครับผมคนดูฮะดูวาระสุดท้ายนี่สิมันเดินไหลเข้าเป็นน้ำเลยคนดูไหลเข้าเป็นน้ำเลยงูได้แค่7 wave <laughs> ได้แค่7 wave เอง
ท่านประเมินพลังของข้า
โอ้โหก็ดูรอบนี้ได้9 wave ได้9 wave น้องๆก็สามารถแนะนำแผนการเล่นมาได้นะครับผมก็ดูฮะว่ามันควรเล่นแบบไหนสำหรับ map นี้นะครับผมโอ้มันยากจัดเลย FC พี่เอ้าน้องชายสุด love บอกฉันซิว่าแกแบกฉันได้บอกซิว่าแกสามารถแบกฉันได้ในดันนี้ดูจากหน้าของเจ้าแล้วชายคนนี้ต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอนคุณดูฮะดูพลังกล้ามของสิคุณดูฮะซิกแพคล่ำล่ำเบิ่มเบิ่มนะครับผมแล้วก็ดูแววตาของเขาแววตาของผู้แข็งแกร่งคุณดูฮะแววตาที่อบอ้อมอารีมองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าแข็งแกร่งซีว่าแกแบกฉันได้ฉันไม่ได้บอกให้แกบอกแบบนั้นฉันแค่ถามว่าแกแบกฉันได้หรือไม่แกแค่บอกฉันมาซิไม่ใช่แกพูดเขาว่าซิก็มาแบกฉันได้โอ้กูเหนื่อยจริง FC กูว่ามาเลยครับผมน้องชายเข้ามาเลยเข้ามา3คนแล้วคุณดูฮะ เงาโทจีมึงมาจากไหนนี่มาเซงน้อง <laughs> น้องเผาสาววิ่งมาเมื่อกี้คนดู <laughs> น้องเผาสาววิ่งมามันมีกี่ wave ถามก่อนละกันคนดูฮะเมื่อกี้เราได้9 wave อยากรู้เหมือนกันมีกี่ wave เราตัวรอบนี้เราเอาตัวทำเงินมาด้วยนะครับผม50พี่ what the เดี๋ยวมันมีแต่50 wave เลยเหรอน้องชาย50 wave เลยเหรอลงกันตาเหลือกตาปิ้นนะครับผมแม่คนดู <laughs> ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่คนดูฮะเหมือนจะจบกันที่9จะไม่ได้คนดู ดูทรงแล้วได้ที่9ชัวร์เลย เรียบร้อยจังหวะนี้จบ จบ ใช่หรือไม่มันยังช็อตอยู่มันจะ stun ช็อตอยู่ สวยก็เย่แล้วคนดู10 wave คนดูอย่างน้อยก็มีการพัฒนานะครับผมจาก9 wave เป็น10 wave เอาว่าอยู่จบที่10 wave คนดูพัฒนาการขึ้นจาก9 wave นะครับผมคนดูฮะก็เหลือแค่40 wave แล้วก็เกือบชนะแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับผมเกือบชนะแล้วเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก็แล้วกันครับผมฮะถ้าเกิดอยากเห็นเท่านี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายแนะนำเทคนิคกันได้นะนี่สำคัญมากบาย